นี่เราอยู่กันที่สนามบินเชียงใหม่ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเล่นสนามบินเชียงใหม่ก่อนที่จะเดินทางกลับนะฮะ อันนี้คือ โอ้ย เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเราต้องรอคืนรถมอเตอร์ไซค์เขาก่อนเนาะ อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศนะครับ ตรงนี้เข้ามาที่ประตู สิบเอ็ด นะฮะ ก็จะมีนี่เลยบรรยากาศประมาณนี้ มีแบบแท็กซี่ มีตู้ เอ ที เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อยู่ฝั่งด้านนี้นะ อันนี้ผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ มาเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศในสนามบินดีกว่า เพราะว่ากว่าที่เขาจะมารับรถ ก็ประมาณ อ๋อ แท็กซี่ แท็กซี่เข้าเมือง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เนี่ยแท็กซี่ แท็กซี่ to downtown หนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้มีแบบก๋วยเตี๋ยวเหรอ Noodle Express นะครับ ตรงนี้คือเป็นโซนของผู้โดยสาร อ่านะ ระหว่างประเทศเฮ้ยนี่มีตู้ อันนี้ได้ ตอนนี้เราอยู่ที่ตู้ self service check in นะฮะ ตอนนี้ก็จะมีของไทย การบินไทย สมายเอ่อบางกอกแอร์เวย์แอร์เอเชียนะฮะ แล้วก็ซิต้า เราไปแอร์เอเชียใช่ปะเนี่ยเขาก็จะมีแบบจุดเช็คอิน พิมพ์ boarding เอาภาษาไทยแล้วกันเนาะ <laughs> เช็คอินแล้วก็พิมพ์ boarding pass นะ แล้วก็เลือกเป็นเราเช็คอินมาแล้วนะทุกคน เช็คอินจากแอปนะ แล้วก็พิมพ์ boarding pass นะครับ ป้อนหมายเลข อ้าวลืม เดี๋ยวนะ อ่ะตอนนี้เราก็พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าของเราเป็น boarding เราอ้าว คลิกยืนยัน อ้าว <laughs> อ๋อ มันช้า นี่นะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมขึ้นเครื่องแล้วนะฮะ พิมพ์เรียบร้อย อุ้ยง่ายมากเลยอะเห็นนะ ได้ boarding มาแล้วนะฮะ ถ้าสมมติว่าใครจะมาพิมพ์ตรงนี้ก็คือมาตรง self service ได้เลยนะครับ ง่ายๆ เช็คอินได้ลายสายการบินเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาเดินแบบเดินชมบรรยากาศนะเขาก็จะมีแบบเป็นจุดอันนี้เป็นแบบเคาน์เตอร์เช็คอินต่างๆนะ แต่ว่าเขายังไม่เปิดนะ นี่นี่เดี๋ยวเรามาดูก่อน เที่ยวของเราไม่แน่ใจว่าสามสี่สองแปดเที่ยวสามสี่สองแปดนะ เอ่อสามสี่สองแปด <laughs> เคาน์เตอร์เช็ค อ๋อ นี่ไง ถ้าสมมติว่าใครจะมาก็นี่เลยนะทุกคน เรา เราไปรอบเที่ยง ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบสามมาถึงสนามบินตอนเจ็ดโมงสี่สิบสามแต่ว่าไปรอบเที่ยงนะสามสี่สองแปดเนี่ยเคาน์เตอร์เช็คอินยี่สิบสองถึงยี่สิบหกนะฮะ อืมยี่สิบสองถึงยี่สิบหกนี่ไง เนี่ยสามารถมาเช็คอินตรงนี้ได้นะฮะ อ๋อ อันนี้ก็แบบไปเดิน เดี๋ยวพาไปเดินชมบรรยากาศนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายนอกนะครับ เดินเดินเล่นๆนะเดินเล่นๆ ทุกคนดูดูบรรยากาศแต่ว่าส่วนมากช่วงเจ็ดโมงร้านค้าก็อาจจะยังเปิดไม่เยอะเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราพาแบบ เดินดูเล็กๆก่อนอันนี้ไปรษณีย์นะฮะ อันนี้คือ เมื่อสักครู่ที่เราเดินผ่านมาเนี่ยจะเป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศนะครับแต่ว่าตอนนี้เรากำลังเข้าไปสู่ผู้โดยสารภายในประเทศนะครับตรงนี้มีตำรวจท่องเที่ยวด้วย ผู้โดยสารภายในประเทศนี่มีไทยไลออนแอร์เวสเจ็ตนะครับนกแอร์แอร์เอเชียไทย การบินไทยอะไรเงี้ยมาซื้อตั๋ว อันนี้ก็ อันนั้นแอร์เอเชีย อันนั้นไทยสมายเนี่ยตู้ self service เยอะมากเลยคือจริงๆมีตู้ self service อย่างเงี้ยดีนะทุกคนมันสบายไม่ต้องไปเช็คอินที่ เหมือนเคาน์เตอร์เราทำเองได้แต่ว่าที่นั่งมันเลือกไม่ได้นะถ้าสมมติว่าเรามาอย่างนี้แล้วอะ นี่ก็จะเป็นแบบ feel ประมาณนี้ อันนี้คือแบ็คแคนยอน โอ้ร้านกาแฟแบ็คแคนนะ อยากนั่งอยู่นะแต่ว่า เอ่อ อีก เดี๋ยวเขาต้องเดี๋ยวเขาจะตามมาตามเราไป ขึ้นรถ วิฝั่งทางนี้มี Potato Corner ด้วย Potato อืม เข้าไปด้านใน วิร้านเชียงมาเนี่ยมาซื้อ <laughs> มาซื้อของฝากในนี้ก็ได้เนี่ยมินิมาร์เก็ตแต่ว่าก็ราคามันก็อาจจะไม่ได้แบบถูกเท่ากับด้านนอกนะที่ที่เราไปซื้อตามอะไรเงี้ยแต่ว่าก็สบายโดยที่เราไม่ต้องไป ซื้อไม่ต้องไปถือมาไกลอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถที่จะมาช้อปปิ้งด้านไหนได้เลยนั่นนู้นเป็น คาเฟ่อเมซอนนะฮะ วาบี อันนี้ร้านอะไรอะ โอ้โหร้านร้านผักผลไม้ร้านอะไรดอยคงดอยคำอย่างเงี้ยเหรอน้ำผลไม้ Royal Project อ๋อเป็น Royal Project Dairy Queen นะครับ สนามบินเชียงใหม่นะครับอันนี้คือด้านล่างนะยังไม่ได้เข้าไปในตัว ข้างในที่แบบ รอขึ้นเครื่องนะก็จะมีประมาณนี้นะฮะ อันนี้ Starbucks อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ เอ ไอ เอส นะฮะ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์รถเช่านะครับ มีเยอะแยะเลย ถ้าขึ้นด้านบนก็คือสำหรับคนที่จะบิน ฟ้าจะบิน อ้าวแบ็คแคนยอนมีสองสาขาจริงๆอะแบ็คแคนยอนอยู่ในสนามบินอย่างสนามบินดอนเมืองก็คือเยอะมากแบ็คแคนยอนเยอะมากสนามบินเชียงใหม่ก็มีสองสาขาเลยทุกคนฝั่งนี้ดูแบบเออฝั่งนี้แบบดูใหญ่กว่า อันนี้เอ้าข้าวซอยข้าวซอยเฮาส์ ร้านข้าวซอยเฮาส์นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็เป็นรถเช่า รถเช่าส่วนมากจะเป็นรถรถยนต์นะรถเช่า ถ้าสุดาอยากได้มอเตอร์ไซค์ก็ ต้องติดต่อเพจอะไรเข้ามาก่อน อันนี้ก็เป็นแบบ บริษัทข้อมูลท่องเที่ยว รถเช่าแท็กซี่ แท็กซี่เนี่ยรถเช่าหมดเลยเนาะ ประมาณนี้นะทุกคน เราพามา <laughs> เดินดูแบบรอบๆเนาะว่าแบบว่าในสนามบินมีอะไรบ้าง อันนี้คือเป็นผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศนะ เวลาบินมาจากที่อื่นๆก็จะมาออกตรงประตูนี้นะฮะพอออกมาปุ๊บเราก็จะมาเจอ Starbucks ก่อนเลย มาเจอแบบร้านค้าอะไรต่างๆนานา ไป เดี๋ยวเราก็ มันเพิ่งแบบเจ็ดโมงกว่า เจ็ดโมงแปดโมง อ๋อเราไปอยู่ฝั่งด้านนู้นแหละ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยแบบหาอะไรกิน เพราะว่า ขึ้นรถให้เสร็จก่อนนะฮะ เอ ที เอ็ม ก็มีอยู่นะ ตู้ เอ ที เอ็ม กรุงเทพ ที ที บี เดินเดินเล่นเล่นเดินเล่นเล่น เดี๋ยวเราค่อย ขึ้นไปด้านบน สัก แปดโมงเก้าโมง อ่ะเรายังไม่ได้ดูว่า เขา ให้เราเนาะ boarding บินเที่ยงนะครับ boarding สิบเอ็ดโมงยี่สิบ เอ่อสักประมาณ สิบโมงค่อยขึ้นไป สิบโมงค่อยขึ้นไปด้านบน เพื่อที่จะไปขึ้นไป boarding แล้วก็ไปเดินพาแบบทุกคนดูบรรยากาศรู้สึกว่าสนามบินเชียงใหม่ที่เคยมาก่อนหน้าเนี่ยนะมันจะมีของกินเยอะอยู่นะ ด้านบนก็มีของกินด้านล่างก็มีนะ ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นบนนะครับ ชั้น อันนี้คือไม่รู้ว่าชั้นเขาเรียกว่าชั้นอะไรชั้นหนึ่งชั้น มีก็จะมีแบบจุดของกิน คือด้านนอกนะเรายังไม่ได้เข้าไปด้านใน แม็กแม็ก กิน กินกินไก่ที่แม็กดีกว่าเนี่ยมีแมคโดนัลล์แล้วก็มีเบอร์เกอร์คิงนะฮะ โอ้แบบเยอะเลยอะ ที่นั่งชิวๆเนี่ย นั่งเล่นที่แม็ก เบอร์เกอร์คิง โหเงียบมาก <laughs> ไม่มีคนเลยมันอาจจะแบบเพิ่งแปดโมงครึ่งตอนนี้แปดโมงครึ่งนะฮะเนี่ยแล้วก็แบบมานั่งพักผ่อนมานั่งชิลได้ เดี๋ยวต้องเข้าไปด้านในด้านในก็จะมีร้าน แต่ว่าเราอ่ะไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าด้านในจะมีร้านอะไรหรือเปล่าเผื่อไม่มีแย่เลย กินแม็กดีกว่าเนาะ ร้านอาหารก็ร้านอาหารไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกคนอุ้ยฝั่งด้านนู้นมีเดี๋ยวลองเดินดูฝั่งด้านนู้นเผื่อด้านนู้นมี อันนี้คือเป็นผู้โดยสาร อันนี้ภายในประเทศนะครับ ด้านหน้านู้นจะเป็นระหว่างประเทศ ถ้าไม่มีอะไรก็ค่อยมากินแม็กละ โอเค ทุกคนเราเดินไปดูแล้วนะครับ ตรงระหว่างประเทศไม่มีอะไรมีแบ็คแคนยอน เอ่อหนึ่งที่นะฮะแบ็คแคนยอนแล้วก็เป็นเข้าไปใน สนามบินเลย เนี่ยถ้าจะกินก็ต้องกินเบอร์เกอร์คิงกับแมคโดนัลล์ด้านบนนะฮะ หรือไม่งั้นก็คือ ด้านล่างก็อาจจะมีพวกก๋วยเตี๋ยวขนมชากาแฟ แล้วก็อีกทีนึงก็คือเข้าไปด้านในเลย ซึ่งตอนนี้มันเพิ่งแปดโมงครึ่ง เราบอร์ดเครื่องประมาณสิบเอ็ดโมง แปดโมงครึ่งเก้าโมงครึ่งสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงครึ่งอุ้ยประมาณสามชั่วโมงน่ะเข้าไปนั่งอยู่ข้างในมันจะน่าเบื่อไง น่าเห็นไหมนุ่นด้านนู้นนะ แต่ว่าข้างในก็น่าจะมีของกินเยอะอยู่นะ กิน เนี่ย กินแม็ก เดี๋ยวกินแม็กดีกว่าทุกคน อุ้ยด้านนี้ก็มีร้านค้านะทุกคนโซนชั้นบนเหมือนกัน เดี๋ยวลองเดินดูว่ามีอะไรเนี่ย อ๋อร้านขายยา ร้านขายยาอันนี้ก็จะเป็นแบบ ร้านของฝาก อ๋อด้านบน นี่เต็มเลย โอ้นี่ไง ร้านข้าวนะฮะ อ๋ออันนี้มันเป็นภัตตาคารของการบินไทย นี่ด้านนี้ก็มี นี่ด้านนี้มีอะไรนะด้านนี้มีของกิน แล้วก็ เอ่อ ซับเวย์ ด้านในน่าจะมีแต่ไม่เยอะมากนะด้านในข้างในเลยอ่ะ มีซับเวย์แล้วก็อะไรอีก หมดละ ไปมาไปมาเราว่าเรากินข้าวซอยดีกว่าทุกคน อุ้ยอุ้ยมีข้าวด้วยเนี่ย อืม นูโดไปกินข้าวนี่ นั่งนี่เลยดีกว่า นั่งไหนดีนั่งไหนดีเข้าเข้าด้านไหนอ๋อข้าวซอยเฮาส์ นั่งหน้า ก็ ก็นั่งหน้าไปเลยสิ ใช่ป่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาวนกันนี่นี่นี่เอามาทางนี้ก็ได้เอามามุมมุมนี้ก็ได้ คือตอนนี้เราอยู่ชั้นล่างแล้วนะทุกคนแต่ว่าถ้าใครแบบว่าจะมาสนามบินถ้ามีเวลากินข้าวก็กินข้าวจากข้างนอกมาก็ได้นะแล้วก็ถ้าใครไม่มีเวลาก็มันจะมีเป็นเนี่ย ข้าวซอยอันนี้คือร้านข้าวซอยนะฮะจริงๆอ่ะเขา ตอนเช้าเขาจะมีเฉพาะข้าวซอยจริงๆมันจะมีเมนูเยอะอยู่มีข้าวอยู่แต่ว่าเช้าตอนเช้าจะได้แค่นี้ข้าวซอย แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีอย่างอื่นแล้วก็ข้างบนก็จะมีเป็นแบบแมคโดนัลล์กับเบอร์เกอร์คิงนะฮะแล้วก็มีซับเวย์ แล้วแต่ว่าใครอยากกินอะไร ก็เลยกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งไปนั่งแบบคาเฟ่ซะหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าเรารออีกสักระยะหนึ่งอะเราก็จะไปนั่งแบบเล่นไปชาร์จแบตไปทำอะไรฝั่งนี้ก็เป็นแบบ จุดเช่ารถหมดเลย ได้มาแล้วนะครับทุกคนเป็นข้าวซอยไก่นะครับ คือกินข้าวซอยเอ่อราคาแบบ สี่สิบห้าสิบไม่กินเนี่ยอันนี้มากินข้าวซอยร้อยสี่สิบเก้า <laughs> ถ้าแบบ ด้านนอกก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบบาท ในสนามบินก็หนึ่งสี่เก้านี่ ประมาณนี้นะเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งคาเฟ่ไปพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าเข้าไปด้านในก็จะถ่ายด้านในให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านนี้เนี่ยแบ็คแคนยอนอีกแล้ว แบ็คแคนยอนแบบ คลองสนามบินเลย ดอยช้างคาเฟ่นะฮะอยู่ฝั่งด้านนี้ เดี๋ยวเราต้องไปขึ้น gate สิบสี่นะครับ รักเมืองเหนือเนี่ยมีแบบของขายอยู่ด้านใน รักเมืองเหนือ อันนี้อะไร อันนี้ก็ของฝากของของฝากเยอะมาก โอ้โห สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ อยู่ข้างล่างนะทุกคน <laughs> แล้วก็เดินเดินเดินมันมีแบบสามสี่ห้าหกเจ็ดอะไรเงี้ย เอ๊ะแล้วสิบเอ็ดสิบสองสามสี่มันไปไหนสรุปอยู่ข้างล่างนะ นี่ มีชั้นล่างด้วย ถ้าใครมาแล้วแบบว่าหาไม่เจอเหมือนเรา นี่ไงเกตสิบสี่นี่อยู่ตรงนี้ นี่ ทางออกที่สิบสี่น่าจะต้องขึ้นรถไปแน่เลย เดี๋ยวรอ ข้างล่างมีดอยช้างด้วย ดอยช้าง Coffee ข้างล่างมันจะเป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่นะฮะ มีแบบ on ground ดอยช้าง on ground coffee เต็มเลย อ๋อแบบมีพิซซ่ามีอะไรด้วย อุ้ยข้างในแบบของกินเยอะกว่าข้างนอกอีก <laughs> เราไปกินเราไปกินข้างนอกมาข้างในดูที่มีอันนี้ด้วยอ่ะ มาล่ามีน้ำมีอะไรแบบเยอะแยะมากมายทุกคน อ๋อถ้าถ้าเข้ามาปุ๊บข้างบนนะมันก็จะมีเป็นแบบ เอ่อเกตสามสี่ห้าหกอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราขึ้นเครื่องละ ทุกคน อยู่ดีๆก็เปลี่ยนไปเป็นเกตหกโอ้ งงเลยทีเดียว <laughs> มาแล้ว เนี่ยสิบสี่ นั่นไง เปลี่ยน ไปนั่งรอที่สิบสี่ตั้งนานสรุปมาอยู่หมายเลขหก ตอนนี้ขึ้นมา ชั้นชั้นบนแล้วนะครับโอ้ที่แรกอะเรามาฝั่งนี้แล้วเรามาตรงประตูหกแล้วเราก็ไปเอ๊ะประตูหกประตูสิบสี่มันอยู่ตรงไหนก็เลยลงไปนั่งลงไปข้างล่างไปรอที่ประตูสิบสี่เกตสิบสี่นะนั่งไปเรื่อยๆนั่งเล่นนั่งไปเอ๊ะทำไมไม่มีคนสักคนเลย <laughs> ไม่ไม่มีคน แล้วก็เข้าไปในแอปเนาะ สรุปก็คือพอ กดแอปปุ๊บเปลี่ยนจากสิบสี่เป็นหกคือคนขึ้นมา หกหมดแล้ว แล้วเขาก็ประกาศ เปลี่ยนสิบสี่เป็นหกเกือบและเกือบตก <laughs> เกือบได้เป็นผู้โดยสารท่านสุดท้าย อันนี้ก็มีของกิน โอ้เยอะแยะเลย ตอนนี้เข้ามาด้านในแล้วนะครับ ช้าไปหน่อยหนึ่งเขาบอกให้ บอร์ด สิบเอ็ดโมงยี่สิบแต่ว่าจริงๆแล้ว สิบเอ็ดโมงสี่สิบ เลื่อนไปยี่สิบนาที นี่เลยเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปตรงนี้กันนะครับ น่าจะประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไป ถึงที่ ดอนเมืองประมาณบ่ายโมง